วันนี้ยังไร้ขุนคลังคนใหม่หลังนายปรีดีดาวฉายกระโดดหนีออกไปแบบเก้าอี้ไม่ทันร้อนลุงตู่นายกรัฐมนตรีไม่สนเดินหน้าประเทศไทยนั่งหัวโต๊ะประชุมสบส.ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจผุด3โครงการแจกเกือบ 70,000 ล้านมาตรการที่ออกมาไม่ใช่ของใหม่คิดอะไรไม่ออกใช้วิธีแจกเงินไว้ก่อนทำงานแบบไร้ทิศทางขาดหลักเกณฑ์ยังไม่นับรวมที่ลุงตู่จะประกาศเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวและเปิดแรงงานต่างด้าวเข้าไทยอีกแสนคนขณะที่สถานการณ์โควิดทั่วโลกอยู่ในขั้นวิกฤตครบ100 วันไทยก็ถูกตีแตกพบนักโทษติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายแรกไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศแล้วติดเชื้อมาจากที่ไหนลุงตู่ต้องหันมาทบทวนใหม่ตั้งสติคิดให้รอบด้านแทนที่จะปังมันจะพังซะก่อนชัดเลยสิงห์เชิงดอย